สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง tengon สาวลาวจ้า มื้อนี้ก็คืออหย่างตกใส่หัวเนาะ มื้อนี้ก็ อ่าหนูจะเดินทางไป ไปอันนี้ตลาดสี่มุมเมือง เพราะว่ามื้อนี้เห็นเขาจะบอกว่ามันมีงานทุเรียนน่ะ แบบราคาถูกอ่ะ แล้วก็เขาจะเอาขายขายปีกน้ำก็เลยอยากไป เอ๊ะอันนี้คืออย่าง แต่ว่านั่งรถเมล์มาจากเอ่อซอยแต่งก็คือนั่งมาจากสายแปดเนาะตอนนี้ก็คือมานั่งเอ่อลงที่ตรงข้าม สวนจตุจักร บี ที เอส Visionary Park คืออะไร ตรงนี้คืออะไรแต่ว่ามันใหญ่มากเลยนะ เขาทำอะไรก่อนตรงนี้ เหมือนเป็นสถานีรถไฟฟ้าแต่ใหญ่ใหญ่ดูดิ โอ้มีอันนี้ด้วย ใหญ่มากเลย อันนี้คืออะไรเป็นบริษัทหรอ หรืออะไรสักอย่าง ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ไป เดี๋ยวจะไปต่อรถเมล์อีกสายหนึ่งเพื่อที่จะไปรังสิต ก็คือจะไปตลาดสี่มุมเมืองนั่นเอง ช่วงนี้จะไปไหนมาไหนก็ต้องใส่แมสด้วยนะคะ เพราะว่าฝุ่นเยอะแล้วก็เห็นบอกว่าเอ่อโควิดระบาดอีกรอบด้วย ก็เลยใส่ว่าอ๋อนี่ไง สวนจตุจักรถ้าสมมติหนูอยากมาสวนจตุจักรหนูสามารถนั่งรถเมล์แล้วก็ มาลงแถวนี้ได้เลย นี่ไง แต่ว่าอันนี้อาจจะลงผิดป้ายนิดหน่อย เพราะว่า เดินไกลนิดนึง อาจจะลงผิดป้ายนะคะ จริงๆต้องลงป้ายด้านหน้า ลงป้ายด้านหน้านู่น โอ้บริษัทอันนี้ใหญ่มากเลยอะ เนี่ย แต่เป็นเหมือนคล้ายๆรถไฟฟ้า โอ้ สถานีกลางบางซื่ออ้าว ตรงนี้ก็มีสถานีสายสีแดงด้วยเหรอ กลางบางซื่อ ไปเดี๋ยวจะไปต่อรถอะไร เดี๋ยวไปหาดูก่อนว่าจะนั่งสายอะไร ไม่เคยไปเหมือนกันครั้งแรกเหมือนกันเนี่ยที่จะไปตลาดสี่มุมเมือง อุ้ยพี่ๆหาก็เคยเห็นไหม ว่าสถานีแอนสกายวอล์กตรงเนี้ยยาวยาว นี่ ยาวแฮง นู่นยาวไปถึงนู่นเลย โหดูตรงนี้ ยาวไปถึงนู่นเลย เดี๋ยวนี้ก็จะมานั่งรถนี่แหละจ้า ตรงนี้ฝั่งสวนจตุจักรนั่นเอง ที่จะไปรังสิตแต่ไม่แน่ใจว่าสายอย่างเดี๋ยวไปเบิ่งกัน ไป ทุกคน ร้อน แต่ว่าตรงนี้เย็นมากเลย หนูเป็นคนที่หิวน้ำบ่อยมาก ขอดื่มน้ำก่อน ร้อน ต้องมีพัดลมติดตัวละ นี่พี่ๆป้ายมันก็จะบอกแต่ว่าถามพี่เขาแล้วพี่เขาบอกว่าน่าจะไปก็ไปถึงก็น่าจะมีสองเก้ากับสามเก้าสถานี ไม่ใช่สาย แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะมากี่โมง มันจะมีป้ายบอกด้วยนะ ว่ารถมาถึงกี่โมง กลุ่มน้องก็ขึ้นสายห้าหนึ่งศูนย์นี่จ้ะพี่ๆนี่ สายห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งอันเนี้ย แล้วก็หนูไปตลาดสี่มุมเมืองนี้ ยี่สิบห้าบาท ก็คือหนูนั่งจากสวนจตุจักร ฮะ สวนจตุจักรไปลงที่โรงเรียนหอวัง แล้วก็ผ่านเกษตรศาสตร์หรอมอเกษตรศาสตร์ แล้วก็ หลักสี่ สายสีแดงเนี่ยน่าจะเป็นสายสีแดง ถ้า อากาศยานดอนเมือง แล้วก็ตลาดสี่มุมเมืองอันนี้ โอ้ไปจนถึงนี่เลยอ่ะมอธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตเลยอ่ะมอกรุงเทพโรงพยาบาลไอ้นี่คืออะไรเนี่ย อ่านไม่เป็น อุ๊ย อันนี้คือโรงกษาปณ์โรงกษาปณ์นี้ใช่ ใช่ที่เขาผลิตเหรียญผลิตเงินไหม อันนี้หนูเข้าใจถูกไหมอ่ะ ใช่ไหม อันนี้คือบขสรังสิตก็คือขบวนการเอ๊ะ ขบวน ขนส่ง ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตโอ้ผ่านถึงโน่นเลย ตอนนี้เวลากี่โมงนะ ดูก่อนว่าใช้เวลากี่นาที ประมาณเที่ยง เที่ยงครึ่ง เดี๋ยวดูว่าไปถึงที่นู่นประมาณกี่โมง แต่รถก็วันนี้วันเสาร์เนาะรถค่อนข้างไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะ ก็ไม่ค่อยติดมาก <laughs> เดี๋ยวไปหาซื้อพัดลมแบบติดไว้ เพราะว่าอากาศมันร้อนแฮง so hot so hot มากเลย <laughs> ตอนนี้หนูก็ถึงแล้วพี่ๆทุกคน นี่เรามาลงสถานีนี้นะคะ นี่ สถานีมันจะมีบอกเลยนะว่า เอ่ ตลาดสี่มุมเมืองถ้านั่งสายเนี้ยแต่ว่าถ้าถ้าใครที่อยากมาง่ายๆก็สามารถมาลงที่สถานีถ้าเป็น อ่าอันนี้เนาะสถานี อะไรนะดอนเมืองแต่เป็นสายสีแดงอ่ะเพราะว่ามันก็แค่ยี่สิบบาทเอง แล้วก็สามารถต่อรถเข้ามาเพราะว่าอีกนิดนึงก็ถึงหรือว่าสามารถนั่งรอแบบรถเมล์แล้วก็ มาตรงนี้ได้เลยหรือว่าวินมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ไกลมากนะคิดว่านะ หรือนั่งรถเมล์ก็ได้จะได้แบบประหยัดเนาะ นี่เดี๋ยวเราจะไปเข้าข้างในกัน โอ้โหตลาดกลาง ขายส่งสี่มุมเมือง ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สนับสนุนโดยกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ อ๋อแสดงว่าตลาดก็ยังไม่ได้ใหญ่ที่สุดก็เป็นตลาดกลาง ใหญ่ที่สุดคือตลาดไหนอ่ะหรือว่าตลาดไทยหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะว่า เราต้องเข้าไปตรงไหน เข้าไปข้างในใช่ไหม ไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะคะทุกคน โอ้ถ้าเข้ามาข้างในก็จะเป็นแบบนี้ คล้ายๆหอห้องแถวอะไรแบบนี้เนาะแต่ไม่รู้ว่าตลาดอยู่ตรงไหนนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะ เดินเข้าไปเรื่อยๆนะคะทุกคน เดี๋ยวตรงนี้คืออะไรอะเมื่อก่อนอะ เขารื้อ นี่ไงตลาดสี่มุมเมือง ตลาดสี่มุมเมือง คิดว่าตรงนี้เป็นตลาดสี่มุมเมืองไม่ใช่หรอคือออกเมื่อก่อนเป็นตรงนี้ น้ำขังด้วย เขารื้อไปตรงไหนนะโอเคทุกคนเดินเข้ามาก็คือนี่ก็คือจะเลี้ยวมาตรงนี้เลี้ยวขวาใช่ไหมเลี้ยวขวาพี่เขาบอกว่าตรงไปสุด ตรงไปสุดแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็จะมีสี่แยกแล้วก็จะมีตลาดอยู่ตรงนั้นเพราะว่าอันนี้เขาเพิ่งรื้อเสร็จประมาณ สี่ห้า วันนั่นเอง แต่ว่าเดี๋ยวเราจะ ตามหาเขาย้ายเข้าไปข้างในแล้วนะคะตลาดอ่ะ อ๋อตรงนี้ก็จะเป็น ประมาณนี้คล้ายๆชุมชนหรือเปล่า พี่เขาบอกว่าตรงไปสุดนู่น โอ้รถก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย อันนั้นขายเสื้อผ้าเหมือนนั้น <laughs> ไป นี่สัญญาณตรงเข้าไปเลย ตรงเข้าไปตรงนู้นแล้วก็จะเลี้ยวขวา โอ้ย ตกกระจายหมด เจ้าไก่ เจ้าไก่ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อเขตปทุม ตอนแรกคิดว่ารังสิตนี่เป็นกรุงเทพไม่ใช่เป็นปทุมธานี ตอนแรกคิดว่าเป็นกรุงเทพอยู่นะ อ่ะนี่เราจะเลี้ยวขวาด้านหน้าโอ้โหดูดิเขาบรรทุกอะไรมานั่นน่ะรถอันนั้น นี่ไงใช่ตลาดตรงนี้ไหมแต่เอ้าอันนี้ตลาดดอกไม้ ตลาดดอกไม้ ตลาดดอกไม้ จะไปดูว่ามันจะใหญ่ขนาดไหนนะคะพี่ๆทุกคน เดี๋ยวตามไปดูแต่คลิปนี้ก็เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะคะพี่ๆทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของหนูด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมไปติดตามเพจ TikTok tengon สาวลาวด้วยนะคะหนูมีไลฟ์สดทุกวันประมาณสองทุ่มทาง TikTok tengon สาวลาวนะคะพี่ๆทุกคนสามารถเข้ามาดูไลฟ์สดของหนูได้นะคะ เดี๋ยวรอติดตาม อี พี หน้านะคะพี่ๆทุกคนว่าหนูจะได้ทุเรียนหรือว่าได้อะไรหรือเปล่านะคะ ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบายเด้อ รอติดตาม อี พี หน้าค่ะ